มาสายนะเพราะตื่นสาย ได้มาถ่ายได้ถ่ายได้ไม่มีปัญหาครับถ่ายได้ครับ นะครับ เอาละครับตอนนี้
พี่มา
ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศก่อนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวกลับมาถ่ายเดี๋ยวก่อนกลับเดี๋ยวถ่ายรูปกันนะเดี๋ยวขออนุญาต ไป พาไปดูบรรยากาศโดยรอบๆกันนะครับพวกเรานะครับ นี่คือสับปะรดนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสับปะรดก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือแตงโมที่ น้องออยเขา มานะครับนะ เดี๋ยวจะพาไปดูช้างนะครับไปดูบรรยากาศข้างในนะครับนะพวกเรานะครับ นี่ก็มีพวกพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายที่เขาช่วยดูแลช้างกันอยู่นะครับวันนี้เงียบเหงามากเลยนะครับ ไม่รู้คนไหนเจ้าของ
พี่ออยเดี๋ยวถ้ารู้ว่าไอเนี่ยกล้วยอ่ะ
นี่เราไปดู ช้าง
รู้แล้วว่า
กล้วยอ้อยนะครับ พามาดู ของจริงนะครับ ไอ้สีดำๆนั่นคือช้างน้ำนะครับ นะครับนี่คือช้าง นะครับ นะไอ้ที่ ถือตะกร้านั่นคือช้างน้ำ
จอน
นะครับ นี่คือคนนี้คือเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ในการ
เอา
เจ้าของโปรเจกต์นี้นะครับ สวยโสดสดปากหมานะครับ สัญลักษณ์ของเขานะครับ ช้างนะน้องช้างก็
อ๋อมันเด็กมันไม่ออก
เมื่อกี้เห็นมีตรงนู้นงายาวใหญ่มากเลย นะครับ
ไอ้ที่ตัวใหญ่ตรงนู้นก็ไปดูได้พี่มาร์ค
ล่ะ
ตรงนู้นอ่ะ
งายาวมากเลย จนโค้งเข้าหากัน
เดี๋ยวไปเอามาให้ใหม่
นะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ กินไม่รู้จะกิน
นะครับ ดียังไม่ค่อยผอมเท่าตัวนี้นะครับตรงไหนช้างป่วยตรงไหน
โน่นตรงนู้น
ไป
เดี๋ยวพาเดินไปดู
นำไปนะนี่ไกด์นะครับนี่คนนี้นะครับ จีบได้
ไม่ได้ถ้าไม่รวย
แต่ว่าคุณต้องโชว์ statement ก่อนนะครับ วันนี้ก็น่าจะอยู่ได้
แป๊บนึงพี่
ครับ
แต่ลูกชายก็เอาไปลง
ครับผม ดีเพิ่งทราบข่าว
ครับผม
ที่ป่วย
เดี๋ยวนี้ครับ
ช้างก็ชอบอะไรมากกว่ากัน
ช้างป่วยเนี่ยเขาจะชอบเปรี้ยวๆหน่อย
ล่ะ อ๋อนะครับ โอ้โหแล้วงาเขาเป็นแบบนี้
ครับ
มันไม่ใช้ชีวิตลำบากแล้วครับพี่
ใช้ลำบากไอ้ตอนลุกเลยงาเขาจะเกี่ยวดินอยู่อย่างเงี้ยไอ้ฝั่งโน้นฝั่ง
รอ
แต่ละฝั่งงายาว
ไม่มีผู้ชายมาด้วยพี่
จับได้ครับ
ไม่มีแต่ทำหาง
เอา
สวัสดีครับ
ใครถือกล้องนะพี่หน่อย นะครับ
ตอนนี้อยู
ถือดีๆให้มันมีเสียงระวัง่กล้องหล่นนะเอ้ยระวังบังนะ
ตรงไหนครับนี่ตอนนี้
ตอนนี้
อ๋อหน้าออฟฟิศห้องอาหาร
เดี๋ยวพี่ถือตะกร้าไปให้ช้างได้นะตรงนู้น
ครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้คนไปรับ
โอ
พาขี่มอไซค์จะรับมาเอาเนี่ยพา
้
เนี่ยบนหน้าออฟฟิศร้านอาหารเนี่ยหนูเอ็มกับบื้นเนี่ยมอไซค์มาเล่า
นา
ดิ่งบอกก็ได้แขกอยู่
ขุนแผนนะครับนี่ใช่ขุนแผนไหมเนี่ย
ใช่ครับนี่แหละแขกครับ
เนี่ยขุนแผนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แผนสู้ๆนะลูก
จำได้
ได้เนาะ
จำได้
มีน้ำลำไย
นี่เดี๋ยวชวนคนมาช่วยนะครับครับสู้ๆนะครับ
พี่ปุ๊กเดี๋ยวตอนเดินไปนู่นเอาตะกร้านี้ไปด้วยนะไปให้ช้าง
สู้ๆนะครับ
เป็นช้างตัวใหญ่อยู่
หายไวๆนะครับ แล้วจะต้องไปเมื่อไหร่จะเดินทางเมื่อไหร่ครับพี่
ไหนฮะเดินทางไปหาหมอใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องรอให้แข็งแรงก่อน
นี่เขาอายุกี่ปีแล้วพี่
อายุ58แล้วครับ
งาเป็นอย่างนี้เป็นไงไหมเนี่ย
ครับธรรมชาติเขาครับ
รอ
เราปล่อยให้แบบเป็นธรรมชาติเลย โอ้ย
ขอถ่ายสวยๆกับเขา นะนี่คนนี้คือขุนแผนนะครับ
เดี๋ยวถ่ายให้
ใช่ครับ
เอาของออยก็ได้
ช่วยขุนแผนหน่อยนะครับ แล้วขุนแผนจะหายเมื่อไหร่เนี่ยจะแข็งแรงไหม
เดี๋ยวมีผู้ใหญ่ใจดีมาเยอะๆเดี๋ยวเขาแข็งแรงแล้ว ถ่ายได้ถ่ายได้
นะครับ
หันหน้ามาหนึ่งสองสาม พี่ไปอีกก็ได้พี่
ขยับมา
ตรงงาขยับได้
กลัว
ได้
เนี่ยค่ะ คุณลุงอยู่ได้ค่ะลุง
แผนนะเขาก็ปอดก่อน <laughs>
ไม่ได้
นะครับ พาคนมาช่วยขุนแผนเยอะๆ เขาฟังรู้เรื่องไหมพี่
ฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับ
นะ อ๋อสู้ๆนะครับเดี๋ยวจะพาคนมาช่วย
นี่เป็นแผลกดทับ ตอนนอน
แล้วกลางคืนเขาต้องนอนหรือยืนอย่างนี้ทุกวันนี่ไง
ต้องให้ยืนอย่างนี้คุณหมอเขาให้ยืนอย่างนี้
กี่วันครับนี่ยืนไปตลอดเลยใช่ไหม่
ไม อยู่ประมาณสักอาทิตย์
ยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหมเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ยัง ตอนนอนแล้วเขาจะลุกเองไม่ไหว
เขาป่วยเป็นอะไรพี่
เหมือนกับ ยังไงอ่ะอ๋อ ขาอ่อนแรงที่แรกเขานี่ทุกวันนี้เขายังเดิ นได้อยู่แต่คุณหมอก็ว่าอย่าเพิ่งให้เดิน ขาอ่อนแรง
น่าสงสาร แล้วนี่เขากินอะไรอย่างเขาต้องกินต่อไหม
กิน น้องๆที่อยู่ที่เมื่อกี้เขาให้กินเยอะแล้ว
ตอนนี้ให้กินยังกินได้ไหม
กินได้ครับต้องกินใน มันแก้วครับมันแก้วเยอะ
กินเยอะไปก็ไม่ได้ใช่ไหมกินเยอะไป
กินเยอะไปก็ไม่ดีครับ
ใช่ไม่ดี
แล้วครับ
วันนี้น้องกินเยอะแล้วมีมาหลายคน
อ๋อนะครับ
วน
แล้วเขาจะแข็งแรงอีกนานไหมเลยพี่ต้องกินอะไรนี่จะแข็งแรง
นะ ต้อง รอดูคุณหมอหมอบอกว่าแต่ทุกวันนี้ ยังแข็งแรงไหมเขายังเดินได้แต่มันเขาปวด ที่ขามันเริ่มปวด คุณหมอก็บอกว่าจะเพิ่งให้เดินดู ให้ประคองอยู่อย่างนี้ก่อน
แต่อีกเราจะขอยก็เหรอครับ เรากินกล้วยไม่ดีกล้วยมันคุณค่าทางอาหารสูงกว่าไหม
กล้วยเยอะ เยอะกินเยอะไปแล้วกล้วยกินเยอะแล้วครับ
เราเยอะไปแล้วใช่ไหมโอ้เดี๋ยวนับรอนะ แตงโมก็น่าจะชื่นใจนะหรือไม่ดีอ่ะแตงโมถ้าไม่กิน
ครับ แตงโมก็กินหลายลูกแล้ววันนี้ ครับ
จะได้ฟื้นในวัยจะได้อ้วนในวัยเนี่ยผอมแล้วก็ลงตอบมาแล้ว
ครับ คุณ เดี๋ยวเอา
เห็นบางคนผมเคยดูในคลิปงายาวๆนี้ก็จะลำบากมาก
ไปหลบแดดก็ได้
แล้วพวกเรานะครับนะอย่าลืมมาช่วยกันนะครับเนี่ย มีช้างอยู่อีกหลายจุดเลยนะครับ ก็
ตรงนี้มีอยู่37เชือก
สารที่เปลี่ยนเชือกตอนนี้ก็
เฉพาะปางนี้ฮะนี่ให้ได้
ไม่มีรายได้ไม่มี
ไม่มีเลยครับเป็นปีกว่าแล้ว
ช่วงนี้ ปีกว่านะครับไม่มีรายได้เลย
ไม่มีได้สักบาทเลย
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ไปแล้ว เขาจะกินอย่างเงี้ยกินสลับไปเรื่อยๆสลับกิน
ไปหลบตรงนี้
ตรงนี้มันจะมียาไหมมียาฆ่าแมลงไหมเราล้างยังไง
ไม่
นอนตาเอ็นบุเลย
ล้างแล้วครับ
ล้างมาแล้วใช่ไหม
นอนตาเอ็นบุ
ครับล้างฮะ
นอนตาเอ็นบุ
อันนะครับ
นี่ครับอันนี้นะครับตามีครับ
สู้ เอาสู้ๆครับสู้ๆครับ
ตะกร้ายังไง ตะกร้าเท่าไหร่
กึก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 แอร์เนี่ยเลยกึก
แล้วแต่ลูกค้าเลย
อ๋อ
กึกกึกแอร์เนี่ยเลย
แล้วแต่เราจะให้
แล้วแต่เราบริจาคที่เรา
แองแก้แรงแก้ลากนี่ที่แตงกวาล่ะแตงกวาล่ะ
ในปนะ
ตะกร้า
แล้วก็สงสารก็
เขาเอาไปแล้ว เออ
การกินก็นี่งาธรรมชาติ
ไม่เจอหรอมั้งคะ ก็เอามาบริจาคเหมือนกัน
ของ
แต่ว่ามันยืนไม่ได้ค่ะแต่เขาอุตส่าห์ทำมาได้
อ๋อ เอาซุกไว้ก่อนนะครับ
ไม่เราต้องส่งจริง
ธรรมชาติเขา
เป็น ป่วย
ตลาดไปเดี๋ยวไปขอดูไปเยี่ยมตัวอื่นกันนะครับครับ
ครับครับครับผมครับเยี่ยมได้ครับไปเลยข้างในเยอะ
โอ้โหคน มาหากันเยอะเลยนะครับ
ครับ ตอนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
โอ้วันนี้มี
เออแม่เนี่ยพาแม่เนี่ยพาชิ
ก็ได้อยู่ได้กี่วันนะครับเนี่ย
ก็
แม่จะทุ่ง
37ตัวครับเนี่ย ให้ทุกตัวครับแบ่งให้ทุกตัวครับ เพราะช้างป่วยกินไม่ได้เยอะ
พาแม่ พาชิแม่ทำแม่ กันที่วันอายะทุ่ง พี่ได้พาไปดู
บอกให้เรากิน
ฟัง
ภาษีมันนี่ได้ถึง
ยาใหญ่ก่อน
เราเป็นไกด์ดิโธ่
ไกด์อะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่แก๊งเดียวกันเลยครับ
จะมีใครมาดักยิงมั้ยเนี่ยมาเนี่ย
ก็หนีทั้งไปเยอะไงไปเยอะตามป่าตามเขาอันตรายมาก
ไม่หรอกพี่อะตัวอันตราย จริงๆแล้วอ่ะนี่ไง อาบน้ำค่ะ
ที่ตั้งใน
นึกว่าไปโดนอะไรมาครับ
ที่มาเมน
ไปเรียนดูตัวอื่นนะ
โอ้ย นั่น
พาชม
นู้นตัวหนุนตัวทางนู้นยาสวย
ไปดิไปด้วยกันดิโธ่ จะได้อยู่ในกล้องในเฟรมไงเผื่อมี
ไป เดี๋ยวไปหาทางยอดธงก่อนก็ได้ตรงนี้เลย
เอาแตงโมก่อน ตะกร้านั้นไปแล้ว
เออ
ไม่แล้วเนี่ย
เอากล้วยก็ได้ครับ
เอาไอ้จูนั่นมวยอันนี้มาทางยอดธงก่อน
ไป นะครับ มีช้างเยอะเลยนะครับเราจะได้
มาครับเดี๋ยวซื้อให้ครับ
มาทางนี้เลยครับ
นี่สามช่วยโปรโมทนะนี่บังคับมานี่ปกติผมยังไม่ตื่นนะเนี่ย
อะไรครับ
ยังไม่ตื่นแล้วเนี่ย
แค่ชวนมาเอ้าตัวเองเป็นคนถามอ่ะ
ก็เห็นอยู่ในหาไม่ให้ความร่วมมือไม่ช่วย
หาสั่งอ้อยมาสัก10 ล้อ
ก็ให้คนหาอยู่ ทางเมืองการเดี๋ยววันพุธนี้
20 ตันอ่ะเอามาร้านเดียว
ไม่เพราะว่าขณะนี้ไม่พอหรอกโอ้ช้าง34 เชือก
เจ็ด
ไม่หมายถึงเที่ยวนะ20 ตันไง
ก็ไงก็ถึงบ่อยเข้ามาอีกไงก็กำลังหาคนอยู่ใจเย็นดีเว้ย รู้ก็มา
มาโคตรเอาหมวก
เอ้า เข้าใจหัวหน้าไหม หัวหน้านู้นไม่ใช่ลูกน้องใช่ไหม
เขาบอกว่า
10 กว่าปีกว่าแล้วใช่ไหม
ช่วยช้างอย่างเดียวช่วยควานช้างด้วย
ไปฟังช้างด้วย
งานเงินไงอ่ะ ของอย่างข้าวอย่าง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแล
เดี๋ยวเนี่ยก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้
เป็นประเด็นเอาเงินบริจาคตรง
เป็นประเด็น
มาม่าอะไรใส่
นี้ค่ะ
สามารถถ่ายใช่ไหม
ครับที่ผม
วันนี้มีทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย
ก็30เที่ยวครับ30ครอบครัวมา
เฮ้ยพูดจามันสุภาพหน่อย
ครับพี่
ใช้ที่ทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมพี่ครับผม
ใช่ครับ
ทำไมไม่กินล่ะลูก
เข้ามาแล้วใช่ไหม
โอ้ ตัวนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ยอดธงครับ
แล้วทำไมต้องเอาอะไรตรงขา
อะ
นะครับ
อันนี้ใส่กันชนไหมทำไม
อะไรนะพี่นะ
วันนี้นี่กันไว้เวลานอน
อ๋อครับ
มัน งามมันตลอด
อ๋อ อ๋อ
อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ยยอดธง
อ่ะเอาให้เลย
ไปงานตีเราที่รับไม่ใช่เดี๋ยวให้
เดี๋ยวเขากำลังกินอยู่เย็นๆเนี่ย
ตอนนี้ 58 ปีครับ
คนไปรับอยู่ริมทางฮะ
เข้ากันนู่นเลยครับงาน
นี่เออ ใช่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 ครับใช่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 ตรงนั้นเลยครับ
ออยอะไรเนี่ย
ฮะ
ครับผมใช่ใช่ใช่
เคยเห็นช้างห้าขาเปล่า
อยู่ค่ะ
พอดี เออจอดตรงนั้นเลยครับจอดตรงนั้นเลย
นี่แก
มัวแต่กลัวนะช้างมันกินมาดู
ครับ
เดี๋ยวนี้เขาค่อยๆกินนี่เขาเอาไปวางกันเลยไหม
อะไรอ่ะ
อ๋อค่อยกินกินทีละอย่างเพราะว่ากินเยอะแล้วตั้งแต่เช้า เก๊กเก๊กเก๊กถ่ายรูปเลย
เหมือนแมมนะอ่ะถ่ายเลยค่ะ เอ้ยอยากไม่ให้ตัวนู้นหรอ ตัวไหนไปสิ
โอ้
มองแล้วน่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปให้หน่อยแล้ว
ออยถ่ายให้ด้วยออยถ่ายให้ด้วย
ไปเลยค่ะเอาเลย
เดี๋ยวลูกชายเขาจะเอาไปลงนั่นมีแต่ครับ มีคนดังมาหายอดธง
พี่เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวจน
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งครับเดี๋ยว
อะไรอีกอันนึงโอเคครับ
ถ่าย โอ้โหยอดธงงา
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
สวยมากเลยนะครับ
เอา
ธงกินเยอะๆนะครับ รอยัง
คนถ่ายมองไม่เห็นเลยเนี่ย <chuckles>
อะ
คนถ่ายมองไม่เห็นเลย
ก็ประชาสัมพันธ์ไป2 วันแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
ก็มีคนดูเยอะเนี่ย
ครับ
ทำไมบางคนก็ต้องตัดงานนะมันต้องไปตัดเพราะอะไร
ครับงานนี่ บางคนมันยาวมันยาวแล้วเวลานอนแล้วมันลุกยากลำบากเหมือนแขนนะ งายฝั่งมันต้องทิ่มดินอันนี้ยังไม่ทิ่มเพราะว่ามันพวกสมิงอยู่พวกนี้
ถ้าตัดเขาจะโกรธไหม
ไม่เราตัดออกแค่ประมาณเนี่ยประมาณคืบนึง
ไม่ช้างเขาจะโกรธไหม
ไม่โกรธครับไม่โกรธดีว่าเขาจะได้ไม่เกะกะ
เขาไม่โมโหใช่ไหม
ใช่ไม่โมโห
กลัวมันตัดที่
โอ้ยถ้าตัดถึงนั่นไม่ได้ครับตัดถึงนั่นเลือดออก นี่ยอดตรงนี้ไม่เคยได้ตัดมา นานแล้ว
ยังไม่เคยตัดเลยแต่ปลายมันปุดๆทำไมตัดทำไม
ตัดตั้งแต่เล็กๆปลายอย่างเงี้ย คือทิ่มดินอ่ะทิ่มดินแล้วมันยังมันสูงเหมือนตัดอ่ะเพราะว่ามัน เวลานอนข้างนี้ข้างปลายมันจะถึงดิน ที่มันจะถูดิน
อ๋อ มันสึกเองหรือว่าตัดอ่ะ
สึกเองครับ
เป็นความรู้นะครับ
ครับผม
แล้วพวกสัตว์อื่นๆมีอะไรเดือดร้อนไหม
ไม่
มันหยิบไม่ได้
ไม่มีที่นี่มีช้างอย่างเดียวค่ะจระเข้เขาก็ มีอาหารอยู่
นะครับ
ครับ
เสือมีไหม
เสือ
มีตัวเสือ
มีข้างในนี่กี่ตัวนี้
อ๋อไปหารับจ้าง
10 กว่าตัว
ที่วันทองของ
เดี๋ยว ว่าให้กินเดี๋ยวกินอะไรไก่
กินกินโครงไก่
มีงานอะไรก็รับหมด
โครงไก่มันก็ไม่มีเนื้อดิ
โครงไก่เนื้อไก่
กินตัวกันเป็นตัวเลยดิต้อง
ครับ
จะได้อ้วน
เลือก ไอ้กระป๋อน
พอแล้วครับ
อีก
กินเยอะไปไหมจะ
กินอีกนิดนึง
เอาละครับอ้าวให้อีกแล้วนะ
โอ้ตรงนั้นนะ
ครับขอบคุณครับ
นี่ก็ได้
กินเยอะนะครับได้แข็งแรงแข็งแรง
ครับ อ๋อ
ไปเดินไปเยี่ยมให้ครบ
ครับ
วันนี้พามาทัวร์เนี่ยนี่กำลังถ่ายทอดไป ก็น่าจะมีคน อยู่ที่กระทิงลายนะครับ
ครับผม
กดบน Google ก็เห็นนะครับใครแวะมานะครับ
ได้
แล้วก็ควานช้างก็อยากได้พวกมาม่า ของกินนะครับของกินนะครับ ไม่ได้เป็นตังค์นะครับ ไข่ข้าวอย่างนี้นะครับนะ
ก็หรอกกิ๊ก
ก็จะได้
พี่ยังไม่นอนหรอก
ควานก็ต้องดูแลก็ต้องกินเหมือนกันนะครับ
ครับ
นะ
ขอบคุณมาก
เราช่วยกันช่วงนี้นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้ เวลาช่วงเศรษฐกิจดีๆเขาก็เป็นคนนำนักท่องเที่ยวนำรายได้เข้าประเทศนะครับนะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวก็ได้มาทำให้เศรษฐกิจบ้านเราดีขึ้นนะครับช่วงนี้ ไม่มีนักท่องเที่ยวก็ลำบาก นะพวกเราก็ต้องช่วยกันนะ
กินอยู่ยังเต็มปาก
อยู่เอาของหวานไง
ครับขอบคุณค่ะ
ด้วยด้วยเลย
มาเนี่ย
ช้างมีสองประเภทนะครับพี่แล้วทำไมเวลาล่ามขานี่เขา
แกล้งกันเลยเหรอ
ช้างธรรมชาติก็ต้องล่ามแบบนี้ฮะช้างตัวเล็ก
เป็น
ตัวเล็ก ไฟกำลังซน
เป็นห่วงเกินอ่ะ
อ๋อเราจะได้ไม่เดินใช่ไหม
ไฟกำลังซนใช่ครับจะได้ไม่เดินก็แค่ เผื่อหลุดไปกลางคืนไม่ไปเหยียบมันเหยียบอะไรเขา
เกินคิดถึงพี่แต่เช้าเลย
เหยียบมันเหยียบ
อ๋อทางนี้เขาจะไม่เดินใช่ไหม
โทรหาพี่แต่เช้าเลย
ไม่เดินนะ
แล้วก็ แล้วเวลานี้มันเขาต้องอยู่ร่มไหมล่ะพี่อย่างเงี้ย
อยู่
ล่ามกลางแดดนี้ตลอดเขาไม่ร้อนเลย
ไม
ไม่เดี๋ยว่นี้เขาควานช้าง
ร้อนเราเพิ่งกินน้ำเสร็จไป
พนาม เดี๋ยวมีร่มอยู่
รอ
ไม่รู้หรอกออน
แต่เขาทนแดดได้ใช่ไหม
เหลือ
ได้
ประมาณช่วงเดือนก็ฟังกันมามัด
เอาไปให้คุณด้วยอ่ะ
ครับตอนนี้ครับ
ครับช้างจะมีสองสายพันธุ์ครับอันนี้เป็นพันธุ์ธรรมชาติอันนี้เป็นช้างพันธุ์น้ำนะครับ
รถ รถ อยู่ใกล้ๆรถตลอด
น้ำอะไรน้ำกินน้ำกี่ตัวขนาดนี้
ระวังด้วยช้างเตะด้วย
เราคนดีช้างไหมคะ
มาทางนี้ก็ได้ครับ
อยากเห็นสภาพไอ้ออยมันโดนช้างเตะที่หาได้ป่ะ จะได้หายซ่า ที่ผมเห็นรถเข้ามาคงเข้ามาไม่ถูกหรือเปล่า เข้ามายังไม่รู้
ไปเดินดูให้ทั่วเลยครับ
ทำไมวิ่งเดินทัวร์
ไอ้พานาหุ้นพาพี่มาเขาซื้อแล้วนี่ ร้อน
พี่
อืม
เอากระเป๋าให้หนู
ทำไม
พอพี่เดินไกลหนูแล้วสัญญาณมันหลุด
ไปเลยไปเยี่ยมเขาป่วยก่อนไปเยี่ยมป่วยก่อน นี่ไงได้ นี่พานายิง
สวัสดีครับ
พานายิง พานา
มานี่แหละดีกว่า
ไปเดินเยี่ยมหลายๆเชือกไปเลยครับ
ผมคิดตรงนี้ไปละไปดูมาละนะครับ
นี่ระบบ
ไปมาแล้วไปละ ส่วนใหญ่อยู่ไหนอยู่ตามป่าใช่ไหมครับ
ครับ
อ้อยเขากินทั้งเปลือกเขาป่ะแล้วกินทั้งใบไหม
ไม่กินน้ำเปลือก
ใบอ้อยได้ป่ะ
ใบอ้อยกันกิน
กินหมดเลยไหม
ใบอ้อยต้นกล้วยต้นไม้
ต้นกล้วยก็ได้ทั้งต้นเลยใช่ไหม
ครับครับได้ทั้งส่วนนะ
โอ้ก็ยังอ้วนอยู่ยังไม่ผอมเท่าไหร่
ตัวนี้ ไม่ได้ป่วยครับ
ไม่ได้ป่วยใช่ไหม
ครับเป็นแข็งแรงดี
อ่า
ดูสู้สิ กระดาษครับ อ้วน
อ่า
เยอะ
เยอะให้มันอ้วนนะโอ้โหกินไหวเลยนะ
ดูตัวดูเลยไม่รักษาคนตัวนี้อ้วน
เออ ไม่รักษาหุ่นเลย
กินอย่างเดียว
โอ้โหอย่างนี้เท่าไหร่วันละกี่โลเนี่ยพอไหมเนี่ย
ก็300 กว่ากิโลครับต่อวันครับ
อืม
ก็200 กว่าโลก็อยู่ได้เลยครับ หากินแล้วก็ถ่ายเทออกมา
อืม
ไม่เหมือนคนเราครับ
อยู่ข้างในนู่นเยอะเลยใช่ไหม ยังเคี้ยวไม่เสร็จยังเคี้ยวไม่เสร็จ กล้วยเนี่ยทำให้อ้วนนะเพราะว่ามันเป็นแคลอรี่สูง
ส่วนมากชอบกล้วยเลยครับแต่ ก็ไม่มีปัญญาซื้อ
อืม
ซื้อแต่ต้นสับปะรดอย่างนี้ อันนี้เป็นตันครับ
อืม
เขาขายเป็นไร่ครับไร่บางเจ้าของ
ไร่เท่าไหร่เขาคิดไร่เท่าไหร่
บางเจ้าของก็500 800แล้วแต่ถ้ามัน
ฮะไร่500 บาทเองเหรอ
500เป็น800 1,000แล้วแต่
เหรอ
บางเจ้าของให้ซื้อ
อ๋อพวกนี้ก็
ถ้าสวยนิดนึงก็เป็นพัน
กินได้หมดกินทั้งเปลือกไปเลยไหม
ขึ้นได้หมดครับ
โอ้นี่ก็ผอม
เข้าไปไม่ได้เขาพาไม่อยู่
ดูอ่ะ
ตัวผู้พาที่
อืม เอ๊ะทำไมเขาหลังงองโกงบางตัวก็หลังงองโกงเป็นอะไรครับ
บางการกล้วยบางตัว
ฮะ
การกล้วย
อ่านกล้วย
อันนี้ผมเลี้ยงเอง
อืม
สวัสดีสวยนะเลี้ยงนะ เลี้ยงนู่น เลี้ยงหน่อยครับแล้วสวัสดีค่ะแล้ว เอาเสียงดังกว่านี้เสียงแล้ว
อืม
ตัวนี้สอง
อ่า
นี่กินในตะกร้าครับดูสิ
ใจเย็นอยู่ แม่ยื่นมาไกลแล้วตกใจเลยนะ เอาละครับ แรงเขาเยอะมากเลยนะ
สุดท้ายพวกที่เข้าได้ครับ ตัวที่เข้า
ทำใหญ่แล้วนะครับ
ผมว่าตัวนี้ครับตัวสุดท้ายครับ
มา เอาเพิ่ม เอาบางตัวก็ดุเหมือนกันครับ
มันคือเราไม่เคยคุ้นกับเขาครับ เหมือนกับเราเลี้ยงหมาเหมือนกัน โอ้โห
เหรอฮะออกช้างก็คือไม่ใช่ว่าใครที่คนจะเข้าไปได้นะครับ
ครับ
อ่า
ครับ
โอ้โห
ไป ครับ
โอเค
ครับ
ครับไปนะครับ
ผมเข้าเฉพาะบางตัวบางตัวเข้าไม่ได้
บางตัวนี่กับแล้วเวลามีงานนักท่องเที่ยวเขาทำไงครับก็ขึ้นหลังได้
ขึ้นหลังได้ครับ
แต่ว่าอยู่ข้างหน้าไม่ได้นะเขาจะทำร้ายยังไงเวลาช้างเขาทำร้ายคนเนี่ย
มันก็ผมเคยเลี้ยงแต่เลี้ยงมาแต่เล็กบางพอที่ทำคนเดือนคือควานช้างเขาเพิ่งเลี้ยงแค่1 เดือน2 เดือนอย่างนี้ ก็มันไม่คุ้นไงครับ
เขาก็มีอารมณ์ทำร้ายคนเหมือนกันนะ
แต่ทีนี้ผมทำมาแต่เล็กยังไงมันก็
ไอ้พวกนั้นก็
บางควานบางตัวเขาจับเพิ่งแค่2 เดือนนี้เดือนนึง ยังไม่คุ้นกับคุณ
แล้วเราไปฝึกเลี้ยงช้างมาจากไหนครับ
ผมอยู่สุรินทร์ผม
เวลา
ผมเกิดมาก็5-6 ขวบก็เห็นช้างแล้ว
อ๋อช้างนี่หมายความว่าไม่ใช่ใครจะไปจับก็ได้ใช่ไหม
ครับผมอยู่
ของใครของมันใช่ไหม
ตำบลโคหมู่บ้านช้าง
สมมุติว่าเราเจอช้างอยู่ของคนอื่นนี่เราก็ไม่ควรเข้าไปยุ่งนะครับ
ไม่อยู่ไม่ได้ครับเข้าไปไม่ได้ครับนอกจากถ้าเรารู้จัก
ลา อ๋อตัวใครของมันใช่ไหมครับ
ครับผมเลี้ยงครับเลี้ยงหมาเหมือนกันครับ
อ๋อ
เจ้าของอยู่คือเขาได้ ของมาอยู่คือยังไงเจ้าของอยู่คือเขาได้
อืม
เขาเชื่อจะ อย่างนี้เอาเชื่อ
เขาจะทำร้ายคนในเวลาไหน
ประมาณตัวผู้จะตกมัน
กี่เดือนตกที
ปีหนึ่ง
ปีละครั้งใช่ไหม
ปีตัว
ครั้งนึงกี่เดือน
ถ้าแก่หน่อยก็ประมาณ6
ถามแหลกเลย
เดือน
โอ้ตกที6 เดือนเลยเหรอ
ถ้าเป็น ไปรุ่นก็ประมาณ2 เดือนหรือเดือนหนึ่งนี้
อืม
แล้วแต่ตัวผู้ครับอายุ
มองไม่เห็น มันร้องที่ไหนอ่ะ
มันไม่เหมือนกันนะครับ
แล้วพอดุเนี่ยมันพอมันตกมันนี่มันจะไม่มีสติหรือว่าไง
ครับคือเราล่ามโซ่ไว้เลยครับคือเจ้าของก็เข้าไปไม่ได้
เหรอ
ครับผมคือเราให้แต่กินน้ำเฉยๆไม่ให้กิน
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะตกเมื่อไหร่
คืออยู่ตรงที่คอครับมัน
พอมันเริ่มตกนี่
ออก นี่ครับ
เราจะล่ามทันใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่ตกซัดเลยนะไม่ใช่
ไม่ บางเขาพานเขาชำนาญครับเขาถูกกันครับผม
เหรอ
ให้ข้อมูล
อืม
มันมีแบบ
กับพี่มาร์คอยู่นะ
เขาเคยอยู่กับช้างตลอด บางควานเขาเพิ่งมาเลี้ยงก็เขาไม่ค่อยรู้ครับ
อืม
เลี้ยงแค่เดือนหนึ่งหรือ2 เดือนนี้ บางพวกผมเลี้ยงเป็นปีเป็นหลายปี10 กว่าปีนี้
อ๋ออ๋อที่แสดงควานที่นี่ก็มีเป็นคนที่นี่มาฝึกเอาอย่างนี้ใช่ไหม
รู้หมดครับ ครับเอามาจากสุรินทร์มาอยู่ทำทั่วอยู่นี่ครับ
อื แล้วมีคนอื่นไหมที่มาเรียนคนในแถวภาคตะวันออกหรือภาคนี้มาเป็น
ไม่ค่อยมีนะครับมีแต่แถวสุรินทร์
มีแต่คนสุรินทร์มานะ
ครับผม
แรงควานนี่จากสุรินทร์หมดเลยไหม
ครับผม
คนแถวนี้ไม่ได้
ครับเขาไม่ชำนาญ <laughs> อาชีพแต่ละอาชีพมันต่างกัน
พี่รู้จักคนหนึ่งไงอะไรวะชื่ออะไรวะ อะไรวะ ลาดทองแท้อะไรอยู่อยุธยาแหละรู้จักกันไหม วันเนียดใหญ่ตรงนั้นน่ะอันนั้นก็เป็น
โอ้เสืออ้อมนะครับ
นักเรียนหมอนะ
ครับผม
ผู้หญิงด้วย
โอ้
มันก็พาช้างไปโชว์อยู่ ลาดทองแท้ น้องพลอยชื่อน้องพลอย
เออชื่อน้องพลอยหมอพลอย
หมอพลอยรู้จักไหม
<laughs> รู้จักอยู่ครับพลอยครับ
จำ เนี่ยเขาก็มีช้างเยอะ
เยอะครับอยู่อยุธยาครับ
เรารู้จักกัน
ศาลช้างอยุธยา รู้ใคร
ไม่รู้เป็นไงเมื่อตอนนี้ที่นู่น
ใครสุรินทร์ใครก็รู้หมดครับ
ฮะ
<laughs> รู้หมดครับดังครับ อยุธยาครับ
เขาดังเขาพาช้างไปออกงานอะไรเนี่ย
ครับผม
ก็รู้จักเขาก็ชอบเลี้ยงหมาเหมือนกัน
เลี้ยงหมดครับสัตว์
อ๋อรู้จักหมอพลอยใช่ไหมหมอพลอย
<laughs> รู้อยู่ครับคุณอยู่ครับเคยไปอยู่ครับอยุธยาครับ
หมอพลอย นี่คือมีลูกแล้วไหมแต่งงานครอบครัว
ข้าวโพด มัดใหม่ เออจะว่าอาหารใหม่มากิน
เอาละครับวันนี้ก็พาทัวร์เลยส่วนหนึ่งนะครับวันนี้อยากให้พวกเรานะครับ กระจายข่าวไปนะครับ ก็เชื่อว่าอีกไม่นานหลังจากมีโควิดให้จาก วัคซีนโควิดนะก็จะทำให้ สถานการณ์นักท่องเที่ยวกลับมาอีกครั้งหนึ่ง พวก พี่ๆน้องๆควานช้างแล้วก็บรรดาช้างทั้งหลายก็คงจะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราต้องช่วยกันเองครับนะผมก็ ทำได้ก็เป็นสื่อกลางนะครับ นะแล้วก็คงเชื่อว่าคงมีอีกหลายที่ถ้าเกิดเราพบเห็นนะครับที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีแบบนี้นะครับก็ถ้าช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยนะครับคนละไม้คนละมือนะครับถ้าให้คนคนเดียวคงไม่ไหว นะครับเพราะว่า มันก็คงยังมีอีกหลายจุดที่เรายังไม่เจอนะครับอย่างเคสนี้ถ้าเจ้าออยไม่บอกก็ไม่รู้หรอกผมก็ไม่เคยออกจากบ้านนานมากแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ออกจากบ้านมาไกลที่สุดนะครับที่ตั้งแต่มีโควิด ที่เหลือก็จะหมกตัวอยู่ในบ้านครับกลัวโควิดครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างหน้านะครับวันนี้ก็ฝากด้วยกระทิงลายนะครับพิมพ์ ใน Google นะครับ สวนช้าง
สยาม
สยามกระทิงลายนะครับมาอยู่ชลบุรีไม่ไกลครับใช้เวลาวิ่งก็วิ่งมอเตอร์เวย์มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ออกมาทางระยองไม่ใช่ทางระยองนะครับมาออกทางสุดท้ายแล้วก็ตีวงวิ่งมาทาง พัทยา
พัทยาครับผมพัทยา
นะครับก็มานิดเดียวนะครับก็จะ
สาย361
มาง่ายนะครับก็แวะมาก่อนครับ แล้วพอเศรษฐกิจดีเราก็ คนพวกนี้ก็จะเป็นคนที่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวแทนเรา นักท่องเที่ยวมาก็เงินมาใช้จ่ายประเทศเราก็เศรษฐกิจดีขึ้นนะ อันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มาได้หมด นะ